ไม่มีเหตุบังเอิญเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ทุกๆการได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามในชีวิตคุณ ล้วนถูกจัดวางเอาไว้แล้วอย่างแม่นยำ ผ่านเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ ผ่านความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ก่อให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ บางคนเข้ามาเป็นของขวัญในชีวิต แต่บางคนก็เข้ามาเป็นบาดแผลในจิตใจ ถ้าคุณเคยได้ยินเรื่องของกฎแห่งกรรม สัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังของทุกๆสิ่ง บอกเอาไว้ว่า สิ่งต่างๆ เกี่ยวพันกันด้วยเจตนาและการกระทำ ผูกกันเป็นเหตุก่อให้เกิดเป็นผล ทุกๆคนที่เราเคยเจอหรือว่าได้รู้จักในชีวิตนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการได้มาพบกัน แต่เป็นไปตามเหตุของเจตนาและการกระทำที่มาจากครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อนานมาแล้ว ส่งผลที่ทำให้ต้องมาพบเจอกันอีก ได้มาอยู่ร่วมกัน หรือต้องแยกจากกันไป เราทุกคนเป็นความหมาย เป็นบทเรียน เป็นความทรงจำในชีวิตของใครคนหนึ่งเสมอ บางคนเข้ามาสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกันเพียงช่วงเวลาหนึ่ง แล้วจากกันไป บางคนอยู่ร่วมกับเรายาวนานทั้งชีวิต เพื่อสอนให้เรารู้จักการให้ ความรัก และความอดทน อาจเคยมีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและไร้ค่าที่สุดในชีวิต เพียงเพื่อจะเตือนให้เราจดจำได้ว่า เราคือผู้ที่ต้องดูแลรับผิดชอบความรู้สึก ชีวิต จิตใจ และรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง ก่อนที่เราจะหวังให้ใครมามองเห็น แม้ว่าเราอาจจะต้องเจอสิ่งเลวร้ายที่ใครคนหนึ่งทำกับเราอย่างแสนสาหัส แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันกลับทำให้เรารู้ว่า หากไม่มีคนคนนั้น เราจะไม่ยอมกล้าทิ้งชีวิตแบบเก่าๆ ความคิดความเชื่อแบบเดิมๆ ที่มันไม่ทำให้เราเติบโต แต่เพราะคนคนนั้นได้ก้าวเข้ามา แล้วพังทำลายทุกอย่างในชีวิตที่เราเคยเป็น บีบคั้นให้เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงผ่านความเจ็บปวด เราคนเก่าจึงได้ตายจากไป แล้วเกิดเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เราอาจไม่เข้าใจเหตุผลของโชคชะตา แต่สิ่งนั้นรู้ดีเสมอว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเรา จงยอมรับมัน เรียนรู้ ทำความเข้าใจ และทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าเสียเวลาโกรธแค้นผูกใจเจ็บใคร เพราะมีแต่คุณเท่านั้นที่เจ็บปวด การให้อภัยเป็นหนทางเดียวที่คุณจะวางเขาลงจากใจ และเรียกพลังงานของคุณกลับคืน คุณเกิดความเชื่อและความเข้าใจในการสร้างเหตุใหม่ เพื่อไปพบสิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า จากนี้ไปหากคุณพบกับใครที่ดูเหมือนเรื่องบังเอิญ จงมองหาความหมายที่ซ่อนอยู่ของการได้มาพบกัน